เทพนิกะถึงกับหลั่งน้ำตาหุ่นยนต์ยักษ์บอกเลยครับว่าโคตรโหดโจมตีห้าผู้เฒ่าอย่างหนักหน่วงซะจนเขี้ยวยักษ์ใหญ่นี่หักไปเลยสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดต final แล้วครับสำหรับมังงะพีตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าเอเมดครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับเราอยู่กับคาคุแล้วก็สตุซี่ครับโดยคาคุก็บอกว่าจงไปซะสตุซี่เธอก็รู้อยู่แล้วนี่นาว่านี่เนี่ยจะต้องเป็นคำตอบของฉันจะบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันอย่างนั้นเหรออย่าพูดให้ขำหน่อยเลยนะฉันเองก็เคารพตัวเธอเหมือนกันนะเธอเองเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมงานของฉันนะเรื่องนั้นเนี่ยไม่วันเปลี่ยนแปลงหรอกแต่เรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ส่งผลอะไรกับล็อบรุจีหรอกนะเมื่อเขากลับมาน่ะรีบออกไปจากตรงนี้ซะเราก็จะเห็นว่าสตุซี่เนี่ยหลั่งน้ำตามีท่าทีแบบร้องไห้ออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลยครับส่วนทางด้านคาคุเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการตะโกนไล่สตุซี่ออกมาครับแต่เราก็จะเห็นคาคุเหมือนกับว่าพยายามที่จะปกปิดปิดบังสีหน้าตัวเองอยู่ครับเหมือนกับกลั้นน้ำตาอยู่อะไรประมาณนั้นนะเหตุการณ์ตัดมาที่ทางด้านลูฟี่และบอนนี่ที่อยู่บนเรือเอลบาฟครับตอนนี้สองคนนี้นี่คือหัวเราะลั่นกากยังกับคนโดนของดีมาอย่างไงอย่างนั้นครับผมผมบอกเลยครับว่าถ้าสองคนนี้หัวเราะกันแบบนี้ครั้งต่อไปไม่ขายให้แล้วนะ มันจะอารมณ์ดีอะไรกันเบอร์นั้นนะโดยเฉพาะบอนนี่เนี่ยจะรู้สึกแบบว่าดีใจกระดีกระดาเป็นพิเศษครับที่เธอนั้นได้อยู่ในร่างของเทพนิกะครับพวกเหล่าทหารเรือที่เห็นลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าเนี่ยแต่ละคนก็เรียกว่าตกใจโหวกเวกโวยวายนะครับว่าเฮ้ยนั่นมันหมวกฟางนี่นาหน้าตาเนี่ยเหมือนกับโปสเตอร์ใบประกาศจับเลยส่วนร่างคนยักษ์ครับก็เรียกว่าชัยโยโหหิ้วดีใจที่ได้เห็นเทพนิกะอยู่เบื้องหน้าครับทางด้านเซนต์มาคัสมาร์ทในร่างนกยักษ์ที่บินอยู่เหนือเรือเอลบาฟเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยนี่ฉันกำลังเห็นเทพนิกะสองคนเลยเหรอเนี่ยดูว่าบอนนี่เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นร่างนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะพลังจากผลวิสาโทชิโทชิสินะเฮ้ยไอ้เจ้าบอนนี่อย่ามาทำอะไรที่มันเกินตัวนักสิวะและตอนนี้ครับเราก็จะเห็นว่าเซนต์มาคัสมาร์ทนั้นครับอ้าปากแล้วก็ปล่อยพลังออกมาจากปากเพื่อที่จะโจมตีใส่เรือเอลบาฟครับส่วนทางด้านลูฟี่ครับก็เรียกว่าพร้อมปะทะพร้อมต่อสู้ครับลูฟี่มีการบอกครับว่าพวกเราฉันจะบอกอะไรให้นะมันไม่มีอะไรที่จะสามารถทำร้ายศัตรูพวกนี้ได้เลยไม่ว่าจะโจมตีพวกมันไปยังไงนะเดี๋ยวมันก็ฟื้นฟูตัวเองใหม่ขึ้นมาได้อยู่ดีและนั่นแหละเป็นเหตุผลที่ฉันต้องการพลังของพวกนายพวกนายทุกคนเนี่ยทุ่มพลังสุดตัวแล้วก็โจมตีใส่ฉันแบบเต็มกำลังได้เลยตอนนี้ครับเซนต์มาคัตมาที่ปล่อยพลังมาเนี่ยลูฟี่ก็ใช้ร่างเกียร์ห้าเนี่ยรับการโจมตีของเซนต์มาคัตมาร์ไว้ครับโดยลูฟี่ก็จะทำการพองตัวขึ้นมาครับทำให้ตัวลูฟี่เนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นครับผมกลายเป็นบอลลูนลูฟี่ในเวอร์ชันเกียร์ห้าครับรับการโจมตีของเซนต์มาคัตมาร์เข้าไปเต็มๆครับแล้วจะบอกว่าไฟของเซนต์มาคัตมาร์คือแบบว่าโคตรจะร้อนแรงครับ ต่อให้เป็นลูฟี่ในร่างเกียร์ห้านี่ก็ร้องจากร้องโอดโอยอะไรกันพอสมควรนะตอนนี้ครับทั้งซันจิและแฟรงกี้ก็ตอบรับแผนของลูฟี่ครับสองคนนี้เนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะโจมตีใส่ลูฟี่แบบไม่ลังเลครับส่วนทางด้านบอนนี่ครับก็เรียกว่าตกใจแล้วก็มีท่าทีเว่อร์ๆนะครับว่าฮะอะไรนะพวกเราเนี่ยจะต้องทำการโจมตีลูฟี่อย่างนั้นเหรอ บอนนี่ไม่ใช่ลูกเรือบอนนี่ยังลังเลคิดดูแล้วกันนะผมแต่ว่าพวกพ้องของลูฟี่เนี่ยผมอย่างซันจิและแฟรงกี้นี่แม่งไม่ได้มีความลังเลในการที่จะโจมตีลูฟี่นะ กลุ่มนี้นี่เขาเล่นแรงกันพอสมควรนะส่วนทางด้านสองคุณลุงคนยักษ์ครับดอลลี่และโบลกี้ครับก็บอกครับว่าเฮ้ยไอเรื่องนกยักษ์เนี่ยจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกลุ่มหมวกฟางไปก็แล้วกันครับและเขาก็มีการหันมาด่าลูกเรือของเขาครับโดยลูกเรือคนยักษ์ของเขาเนี่ยก็กำลังแบบเต้นท่านิกะดีใจอะไรกันไปครับเพราะว่าเห็นแบบนิกะอยู่เบื้องหน้าอะไรแบบนี้ไงนะกัปตันคนยักษ์ก็ด่าลูกเรือของเขาครับว่าเฮ้ยหยุดเต้นได้แล้วเจ้าพวกโง่รีบไปดับไฟได้แล้วซึ่งเขาก็โดนลูกเรือคนยักษ์บ่นกลับมานะครับว่าเออกัปตันครับเมื่อครู่นี้เนี่ยกัปตันก็เพิ่งจะเต้นลักษณะเดียวกันกับพวกเราไม่ใช่เหรอครับกัปตัน <laughs> ส่วนทางด้านลูฟี่ครับผมเรียกได้ว่าตัวนี้คือไฟลุกพรึบทั้งตัวครับผม ลูฟี่เกียร์ห้าในร่างบอลลูนยักษ์ใหญ่เนี่ยได้ทำการยืดมือมาจับปีกทั้งสองข้างของเซนต์มาคัสมาร์ทไว้ครับและลูฟี่เนี่ยก็มีการบอกกับเหล่าเพื่อนๆของเขานะครับว่าให้รีบทำตามที่ลูฟี่ร้องขอเดี๋ยวนี้เลยนะเพราะตอนนี้เนี่ยลูฟี่สามารถจับศัตรูได้แล้วครับและตอนนี้ครับซันจิก็เรียกว่าเตรียมพร้อมโจมตีกันแบบไม่ออมมือครับซันจิก็บอกครับว่าคำสั่งกัปตันเนี่ยถือเป็นเด็ดขาดนะบอนนี่อ่าซันจินั้นพร้อมทำตามคำสั่งของกัปตันครับในวงเล็บนะครับผมผมมองว่าซันจิเนี่ยมันก็พร้อมที่จะเตะลูฟี่ได้ในหลายๆ ครั้งในหลายๆ สถานการณ์อยู่แล้วครับผมต่อให้ไม่ได้มีคำสั่งของกัปตันก็ตามทีนะ <laughs> ส่วนด้านแฟรงกี้ครับผมก็เตรียมหมัดขวาของเขาพร้อมที่จะเอามาโจมตีใส่ลูฟี่ครับส่วนด้านบอนนี่ครับบอนนี่นั้นใช้ท่าหมัดคนยักษ์นิกาครับผมแล้วทั้งสามคนนั้นก็โจมตีใส่ลูฟี่ที่ด้านหลังครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าลูฟี่นี่คือเจ็บร้องจากร้องโอดโอยเลยครับผมโดนท่า combo อย่างหนักหน่วงสามดอกเข้าไปกันสักขนาดนี้ครับตอนนี้เราจะเห็นว่าบอนนี่เนี่ยตาถลนออกจากเบ้าลิ้นเนี่ยยืดยาวออกมาจากปากพอสมควรเลยครับบอนนี่เองก็ตกใจที่เห็นว่าลูฟี่เจ็บปวดอะไรแบบนี้ครับบอนนี่เนี่ยถึงกับอุทานขึ้นมาเลยนะครับว่าลูฟี่เจ็บด้วยอย่างนั้นเหรอนะผมแล้วมึงจะสั่งให้โจมตีทำไมนะ <laughs> ลูฟี่บอกว่ามันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วสิเอาล่ะพวกนายใช้ฮาคิจัดหนักจัดเต็มมาได้เลยทางด้านซันจิกับแฟรงกี้ก็บอกบอนนี่นะครับว่าอย่ายอมแพ้นะครับเพิ่มดีกรีความรุนแรงมาเลยครับผมจัดหนักจัดเต็มได้อย่างเต็มที่ครับบอนนี่นี่ก็ตาถลนอีกรอบหนึ่งครับพร้อมกับรู้สึกว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยเป็นบ้าอะไรไปแล้วเนี่ย <laughs> โจมตีเพื่อนตัวเองจัดหนักจัดเต็มกันสักขนาดนี้เลยเหรอนะและแล้วแผนของลูฟี่ก็สำเร็จผลครับคือลูฟี่ตั้งใจที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยโจมตีด้านหลังครับเพื่อที่ลูฟี่นั้นจะได้พองตัวแล้วก็เป็นการเพิ่มแรงดีดเสริมแรงดีดทำให้ลูฟี่เนี่ยครับใช้ท้องอันยักษ์ใหญ่ของลูฟี่ทำการดีดเซนต์มาคัสบาร์ให้กระเด็นไปเลยนั่นเองครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าเซนต์มาคัสบาร์นี่คือแบบโดนดีดปลิวไปไกลเลยจ้าขึ้นท้องฟ้าหายวับไปกับตาเลยทีเดียวเชียวนะ หลังจากดีเซนต์มาคัตบาร์ไปแล้วครับลูฟี่ก็มั่นใจครับว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยคงจะทำให้เซนต์มาคัตบาร์นั้นครับไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาได้อีกในเร็วๆนี้หรอกนะพวกเราคนยักษ์ก็ดีใจกันยกใหญ่ครับที่สามารถไล่เซนต์มาคัตบาร์ไปได้แล้วครับอ่ะก็มีการบอกครับว่าเอาล่ะพวกเราออกเดินทางกันได้แล้วแต่ลูฟี่ก็ถามขึ้นมานะครับว่าแล้วพวกอุซปกับคนอื่นๆล่ะเออไปไหนครับผมเพื่อนยังมากันไม่ครบเลยนะทางด้านซันจิก็บอกครับว่าคนอื่นเนี่ยกำลังจะทำการพุ่งตัวหรือว่าบินลงมาที่เรือเอลบาฟเลยครับเพียงแต่ว่าพวกนั้นเนี่ยอาจจะช้ากันนิดหน่อยนะส่วนทางด้านแอตลาสที่อยู่บนเรือเอลบาฟครับแอตลาสก็มีการพูดคุยกับซันจินะครับว่าตัวเธอเนี่ยอยากจะไปขอตรวจสอบอะไรสักหน่อยครับซันจิก็มีท่าทีงงๆนะครับว่าจะไปตรวจสอบอะไรอย่างนั้นเหรอนะแอตลาสเนี่ยครับผมก็เหมือนมีความร้อนใจแล้วก็กำลังจะไปทำอะไรบางอย่างครับโดยเธอรู้ครับว่าตอนนี้เนี่ยยอร์กเนี่ยสามารถจับตาดูการเคลื่อนไหวของทั้งตัวแอตลาสแล้วก็ลิลิธได้อยู่ครับภาพตัดมาที่ทางด้านหุ่นยนต์ยักษ์ครับจากตอนที่แล้วหุ่นยนต์ยักษ์ที่มันนอนแอ่งแมงอยู่ที่ก้นทะเลครับตอนนี้เหมือนกับว่าหุ่นยนต์ยักษ์เนี่ยมันสามารถที่จะลุกขึ้นมายืนได้แล้วครับผมแต่ว่าก็ยังเป็นการยืนอยู่ที่ก้นทะเลอยู่นะครับแต่นั่นแหละครับผมกลับกลายเป็นว่าสัญญาณของเวก้าพังเนี่ยกลับมาติดอีกครั้งหนึ่งครับโดยตอนนี้เวก้าพังบอกครับว่านั่นแหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสิ่งนั้นเนี่ยถึงถูกสืบทอดกันมาอย่างไม่สิ้นสุดสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นเจตนารมณ์และสำหรับคนที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะฉันก็หวังเพียงได้แค่อยากจะอธิษฐานให้เสียงของฉันเนี่ยไปถึงคุณในขณะที่ทั้งภาพและเสียงของเวก้าพังสัญญาณกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับมันก็จะมีการตัดไปที่หลายๆเหตุการณ์ครับผมที่มีปฏิกิริยาต่อสัญญาณที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับภาพตัดไปที่เกาะโฮเค้กครับตัดมาที่วีวีแล้วก็มอร์แกนครับแล้วก็ตัดมาที่ทางด้านไกมอนด้วยครับเออแต่ว่าไกมอนไม่แน่ใจว่าตั้งใจที่จะฟังคำพูดของเวก้าพังหรือเปล่าครับพอดูแล้วก็ยังมีท่าทีร่าเริงอยู่กับสาวอยู่อะไรแบบนี้นะส่วนด้านยอร์คครับพอรู้ว่าสัญญาณของเวก้าพังกลับมาเนี่ยเขาก็มีการรายงานไปยังห้าผู้เฒ่านะครับว่าสิ่งที่ห้าผู้เฒ่าทำเนี่ยก็เป็นเพียงแค่การขัดจังหวะการส่งสัญญาณก็แค่นั้นครับวงจรความจำของหอยทากสื่อสารเนี่ยมันยังคงทำงานได้อยู่ณเวลานี้ครับถ้าเกิดว่าต้องการที่จะทำลายการสื่อสารอย่างแท้จริงเนี่ยต้องไปทำลายมันโดยตรงเท่านั้นนะเหตุการณ์ตัดมาที่ทางด้านบริเวณเรือเอลบาฟอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้เราจะเห็นว่ามันก็มีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยตกลงมาจากท้องฟ้าครับซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันมีทั้งคนมีทั้งเศษหินเนี่ยตกลงมาจากท้องฟ้าเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับโดยคนพวกนี้เนี่ยก็จะมีทั้งไซเฟอร์โพลมีทั้งเซราฟิมครับโดยคนส่วนหนึ่งเนี่ยก็ตกลงไปสู่เรือของกองทัพเรือที่ลายล้อมเรือเอลบาฟอยู่อีกทีหนึ่งนั่นเองครับซึ่งก็จะเป็นทางด้านเซนต์แชปเพิร์ดจูปิเตอร์เนี่ยแหละครับผมเจ้าหนอนยักษ์เนี่ยได้ทำการคายสิ่งของที่เขาได้ทำการดูดกลืนไป ก่อนหน้านี้ครับลูฟี่พอเห็นภาพนี้เนี่ยก็ขบขันเฮฮานะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นการพ่นน้ำพุออกมาอะไรแบบนี้นะทางด้านกัปตันคนยักษ์ครับก็บอกกับลูฟี่ครับว่ารีบหนีกันเลยจะดีกว่าครับเพราะไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวศัตรูมันก็จะไล่ตามเรามาอีกครับพูดไม่ทันขาดคำครับไอ้เจ้าเซนแชปเพิร์ดจูปิเตอร์ครับพอคายสิ่งของที่อยู่ในปากออกมาแล้วครับผมตอนนี้เจ้านี่เริ่มที่จะใช้พลังดูดอันรุนแรงอีกครั้งหนึ่งแล้วครับเจ้านี่เนี่ยครับต้องการที่จะดูดเรือเอลบาฟไม่ให้เรือเอลบาฟหนีไปนั่นเองครับทำเอาเรือเอลบาฟนี่คือเคลื่อนที่ไปด้านหน้าไม่ได้เลยครับผมโดนแรงดูดอย่างมหาศาลเนี่ยแล้วก็ค่อยๆถอยไปทีละนิดถอยไปทีละนิดนะเมื่อเป็นแบบนี้ลูฟี่อยู่เฉยไม่ได้ครับก็เลยได้ทำการซัดหน้าเซนแชปเพิร์ดจูปิเตอร์ไปหนึ่งดอกครับผมโอ้โห เซนแชปเพิร์ดจูปิเตอร์น่าสงสารนะแม่งทำอะไรยังไม่ค่อยได้เป็นเรื่องเป็นราวสักเท่าไหร่นะอ่ะและแน่นอนครับว่าพอลูฟี่ซัดศัตรูไปหนึ่งทีครับก็จะมีเสียงร้องชัยโยโหหิ้วของคนยักษ์ที่เชียร์เทพนิกะอยู่นะส่วนทางด้านพวกทหารเรือลูกกระจอกครับที่เห็นสถานการณ์อันบ้าคลั่งเหนือสามัญสำนึกแบบนี้เนี่ยเออก็เหมือนกับสติแตกนิดนึงครับมีการพูดขึ้นมาครับว่าโอ้โหสัตว์ประหลาดสีขาวขนาดยักษ์แล้วก็ฝนของเจ้าหน้าที่ไซเฟอร์โพอย่างนั้นเหรอตกลงมาจากฟากฟ้าโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยต่อให้เป็นฝันมันก็ไม่น่าจะบ้าบอถึงเพียงนี้นะเนี่ยและนะครับในช่วงท้ายของตอนนี้ครับทางด้านเซนท็อปแมนวอลคิรี่โผล่มาอีกแล้วครับเซนท็อปแมนวอลคิรี่นั้นวิ่งเลยในจุดที่ลูฟี่กับเซนแชปเพิร์ดจูปิเตอร์ต่อสู้กันอยู่วิ่งเลยกันไปดื้อๆเลยครับลูฟี่ก็เลยมีการเตือนเพื่อนๆนะครับว่าเฮ้ยไอ้เจ้าหมูป่าเนี่ยมันกำลังมุ่งหน้าไปทางนั้นนะระวังด้วยนะผิวหนังของเจ้านี่เนี่ยมันแข็งแกร่งมากเลยนะถ้าเกิดว่ามันพุ่งเข้าไปเนี่ยมันจะต้องพังเรือของเราเป็นแน่แท้เลยซึ่งเราจะเห็นว่าเซนท็อปแมนวอลคิรี่คือแบบว่าตัวแม่งยักษ์ใหญ่มากแล้วมึง <laughs> มึงกระโดดจากเกาะขนาดนี้เนี่ยมึงไม่กลัวจมดงจมน้ำเลยนะเจ้านี่ครับผมกำลังจะพุ่งตัวแบบไม่คิดชีวิตเพื่อไปโจมตีใส่เรือเอลบาฟครับภาพก็มีการตัดมาสั้นๆครับผมให้เราได้เห็นบอนนี่ร่างเด็กครับโดยบอนนี่ก็เรียกว่าหมดเรี่ยวหมดแรงไปแล้วครับและเธอก็บอกครับว่าโอ้ตอนนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วครับผมการใช้พลังที่เป็นอิสระมากมายถึงเพียงนี้เนี่ยมันทำให้เธอเหนื่อยเกินไปนะและแล้วก่อนที่หมูป่ายักษ์จะได้พุ่งชนเรือเอลบาฟได้สำเร็จครับก็จะมีทางด้านหุ่นยนต์ยักษ์นั้นโผล่ขึ้นมาจากทะเลแล้วก็ซัดเจ้าหมูป่ายักษ์ไปอย่างจังหนึ่งดอกครับทำเอาเขี้ยวยักษ์ใหญ่นี่คือหักไปข้างหนึ่งเลยครับโดยในระหว่างนี้เองครับเจ้าหุ่นยนต์ยักษ์เนี่ยก็เหมือนกับว่าย้อนนึกถึงเสียงของจอยบอยด้วยนะครับโดยเสียงนั้นเนี่ยก็จะมีการพูดว่าฟังนะเอเมดเมื่อถึงเวลานั้นน่ะก็เป็นการพูดแบบค้างๆคาๆแค่นี้นะครับส่วนทางด้านเซนท็อปแมนวอลคิรี่ครับนอกจากจะเขาหักแล้วเนี่ยครับผมก็เรียกว่ากระเด็นไปไกลพอสมควรเลยนะครับผมหลังจากที่โดนหุ่นยนต์ยักษ์ต่อยไปนะการปรากฏตัวขึ้นมาของหุ่นยนต์ยักษ์ครับทำให้สองคุณลุงคนยักษ์เนี่ยตกใจกันพอสมควรครับดวงตานี่คือถลนออกจากเบ้าเลยครับได้รับอิทธิพลมาจากพลังเทพนิกาด้วยนะครับส่วนทางด้านลูฟี่ครับผมในร่างเทพนิกาเห็นหุ่นยนต์ยักษ์นี่คือดีใจเซอร์ไพรส์ร้องห่มร้องไห้น้ำตาแตกเลยครับน้ำตาหลั่งไหลด้วยความปลื้มปิติพร้อมกับบอกมาว่าโอ้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์มันช่างโรแมนติกเหลือเกิน แล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนล่าสุดในการอัปเดต final แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะ และนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อสามถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ